วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนใส่ตัว i หรือการ์ดที่ขึ้นแบบนี้
อาร์มดี้พาย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับช่อง
อาร์มดี้พาย
คนซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนใส่การ์ดหรือตัว i แบบนี้นะทุกคน ก็เราก็จะมาสอนในโทรศัพท์มือถือนะทุกคนใครที่ยังไม่กด subscribe และกระดิ่งก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอาร์มดี้พายนะทุกคนก็
ไปดูวิธีทำกันเลย
เราก็จะต้องเข้าไปใน Google Chrome นะทุกคน แล้วก็พิมพ์ว่า ยูทูบ ดอท คอม มันก็จะเด้งมาหน้านี้ทุกคนแล้วเราก็กดมาที่ขีดสามขีดตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป มันก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นแบบหน้าจอคอมนะทุกคนแต่อันนี้ที่เป็นสีดำเพราะว่าเราปรับให้เป็นสีดำเนาะ ก็กดขยายไปเลยแล้วก็จะเห็นบัญชีเราเล็กๆตรงนี้เราก็กดเข้าไปเลยรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วเราก็ดูว่าใช่บัญชีที่เราต้องการไหมถ้าใช่ก็ไม่ต้องมากดที่สลับบัญชีนะทุกคนแต่ถ้าว่าไม่ใช่ก็ให้กดที่สลับบัญชีเนาะ หลังจากนั้นก็ให้มากดที่ YouTube Studio นะทุกคนนี่อันนี้นะ ก็กดไปเลย หลังจากนั้นก็ให้ขยายแล้วก็กดอันที่สองตัวนี้เลย มันก็จะเด้งมาหน้าวิดีโอที่เราอัปโหลดไปแล้วทุกคนแล้วก็กดที่วิดีโอไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้ทุกคนแล้วก็มากดที่คำว่าการ์ดเนาะ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้ทุกคน เราก็เลือกเวลาแล้วว่าว่าเราจะให้การ์ดมันขึ้นตรงไหนอ่ะค่อยมากดเพิ่มการ์ดนะทุกคน แล้วก็กดแล้วก็กดไปที่วิดีโอหรือ playlist เลยสร้าง หลังจากนั้น เราก็เลือกเป็น playlist หรือวิดีโอก็ได้เราก็จะเอาเป็นวิดีโอนะทุกคนก็อ่ะเป็นอันนี้ แล้วเราก็กดสร้างการ์ดไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นนะทุกคนเราก็เลื่อนเลยมาที่สี่สิบห้าวิแล้วเราก็กดเพิ่มการ์ดเหมือนเดิม แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการไปเลย มันก็จะขึ้นเป็นตัวไอมาให้ทุกคน แล้วก็ไปอีกเรื่อยๆเลยทุกคนแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยมันจะสามารถใส่การ์ดได้ห้าการ์ดนะทุกคนก็ มันก็หรือว่า ห้า ห้าวิดีโอนะทุกคนมันก็จะปรากฏห้าครั้งนะทุกคน ตัวไอมันก็จะขึ้นมาห้าครั้งเนาะ แต่ถ้าว่าเราจะเอาให้น้อยกว่าห้าก็ได้
พอทำเสร็จแล้ว
เนาะหลังจากนั้นก็ให้กดออกหน้านี้เลยเพราะว่ามันมันจะบันทึกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วก็คือมันจะบันทึกโดยอัตโนมัติเลยหลังจากนั้นเราก็เข้ามาใน YouTube นะทุกคนเนาะ แล้วเราก็ ดูวิดีโอที่เราสร้างเมื่อกี้เลยนะเป็นวิดีโอนี้เนาะ มานี่ทุกคนมันก็จะมีตัวไอขึ้นตรงนี้แล้วก็สามารถกดดูได้มันก็จะเป็นวิดีโอที่เราเลือกมาเนาะทุกคนห้าวิดีโอ อ่านี่นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีตัว ไอ เด้งออกมาอย่างนี้นะทุกคนตอนที่วิดีโอเล่นอยู่นะทุกคนถ้าใครถ้าคนดูช่องของเราอยู่หรือคลิปนี้อยู่ แล้วเห็นตัว ไอ ขึ้นมาแล้วมันเขียนว่าอะไรสักอย่างแบบสมมติสอนทำ intro หรือว่าสอนทำอะไรต่างๆ ถ้าคนสนใจเขาเขาก็จะกดมาที่ตัว ไอ แล้วทีนี้เขาก็จะเลือกวิดีโอแล้วก็เข้าไปในวิดีโอของช่องเราได้เลย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเพิ่มยอดวิวได้นะทุกคน แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนสำหรับการทำตัว ไอ ของเราเนาะ ส่วนถ้าใครอยากให้เราสอนทำตอนท้ายหรือว่า end screen นะทุกคนน่าจะ end screen <laughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็ขอคนละไลค์นะทุกคนคลิปนี้ก็ขอคนละไลค์ บางคนอาจจะคิดว่าเออตอนท้ายหรือ end screen เป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็คือก็จะมีแบบพวกช่องแบบนี้ของเราขึ้นมานะทุกคน หรือว่าจะเป็นวิดีโอนี้นะทุกคนถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะเข้าเด้งเข้าวิดีโอเลย แต่ถ้าเรากดที่หน้าช่องมันก็จะมีคำว่ายกเลิกหรือว่าไปที่ช่องนะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากจะให้สอนทำก็เดี๋ยวจะมาสอนเนอะแต่ขอคนละไลค์นะทุกคน
ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ไปแล้วนะทุกคน ก็ขอคนละไลค์ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาสอนตอนท้ายแล้วก็ end screen นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ไปแล้วนะทุกคน แล้วก็ขอคนละไลค์นะทุกคนเพื่อคลิปหน้าเราจะได้มาสอนทุกคนทำตอนท้ายหรือ end screen นะทุกคน มันก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองนะทุกคนนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยนะ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องอาร์มดี้พาย